สวัสดีค่ะ เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะคะ ค่ะ เรามาดูออเดอร์วันนี้ที่ลูกค้าสั่งเมล็ดหญ้าของเรานะคะ วันนี้ก็หลังจากเลิกงานประจำก็มานั่งแพ็คของกันนะคะ
วันที่เท่าไหร่
ค่ะ วันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2563 นะคะ ก็จะมี หญ้าหลากหลายสายพันธุ์มากที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ มีหญ้ารูซี่หญ้ามูลาโต้ กินนีสีม่วง กินนีมอมบาซ่านะคะ แล้วก็อะตราตั้มนะคะ ค่ะ ช่วงนี้หญ้า 3-4 สายพันธุ์นี้จะขายดีมากเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีหลากหลายจังหวัดนะคะ อย่างตัวนี้ก็มูลาโต้2กิโลนะคะ ไปพิษณุโลกนะคะ ตัวนี้ อันนี้กินนีสีม่วง 5 กิโลนะคะ ไปนครพนมนะคะ ตัวนี้ก็ มูลาโต้นะคะ กินนีบอมบาซ่าอย่างละ2กิโลนะคะ ไปจังหวัดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็ รูซี่10กิโลนะคะ ไปเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น มูลาโต้นะคะ ตัวนี้5กิโลนะคะ ไปมุกดาหารนะคะ ค่ะ แล้วก็อะตราตั้ม8กิโลนะคะ ตัวนี้ไปสกลนครนะคะ แล้วก็มีกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ เป็นรูซี่10กิโลนะคะ กล่องนี้โซนนี้ก็จะไปภาคเหนือนะคะ มีเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ค่ะ มูลาโต้ แล้วก็ หญ้ารูซี่นะคะ อย่างละ10กิโลนะคะ กล่องใหญ่นะคะ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ไปประจวบคีรีขันธ์นะคะ ค่ะ รูซี่แล้วก็มูลาโต้อย่างละ5กิโลนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ <laughs> ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โทรเข้ามาสั่งออเดอร์กับเรานะคะ สั่งเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ จนแบบแทบแพ็คของไม่ทัน แต่ก็ พยายามจะมาแพ็คให้ทันออเดอร์แต่ละวันนะคะ ก็คือส่งวันต่อวันนะคะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากจริงๆนะคะ ช่วงนี้ออเดอร์ของเราแน่นมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสั่ง ที่เบอร์ 0800887389 นะคะ หรือไม่ก็สามารถ add ลิงก์ไลน์ในเพจของเรานะคะ add เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ